ฉีดวัคซีนช่วยลดป่วยแม้ได้รับเชื้อ วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนสร้างภูมิให้ร่างกาย วัคซีนสู้โควิด
จังหวัดสมุทรปราการ จัดงานวันรวมน้ำใจให้กาชาดประจำปี 2564 เพื่อหารายได้สนับสนุนการปฏิบัติงานตามพันธกิจและโครงการต่างๆ ของเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ ในการช่วยเหลือสาธารณกุศลผู้ประสบภัยและสาธารณภัยต่างๆ ที่หอประชุมศาลาประชาคมจังหวัดสมุทรปราการ อำเภอเมืองสมุทรปราการ นายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานในพิธีเปิดงานวันรวมน้ำใจให้กาชาดประจำปี 2564 โดยมีนางนงรัตน์คงเกษมนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ นายศุภมิตรชินศรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นายชัยพจน์จรูญพงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นายสุเมธธีรนิติรองผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการ นายเจนเจตเจนนาวินปลัดจังหวัดสมุทรปราการ นายภูธนะชมภูมิ่ง หัวหน้าสำนักงานจังหวัดสมุทรปราการ หัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอ คณะกรรมการเหล่ากาชาดภาคเอกชนและประชาชนเข้าร่วม เหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการได้จัดงานวันรวมน้ำใจให้กาชาดโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อหารายได้จัดทำงบประมาณรายจ่ายประจำปี ของเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งจะได้นำเงินที่ได้รับไปปฏิบัติงานตามพันธกิจและโครงการต่างๆ ของเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ ในการช่วยเหลือสาธารณกุศล ผู้ประสบภัยและสาธารณภัยต่างๆ ในจังหวัด ให้การสงเคราะห์แก่ราษฎรผู้ยากไร้ผู้ด้อยโอกาสออกรับบริจาคโลหิตดวงตาและอวัยวะ ส่งเสริมสุขภาพอนามัยและพัฒนาคุณภาพชีวิต สนับสนุนและส่งเสริมกิจการยุวกาชาดอาสากาชาดและกิจการต่างๆ ของสภากาชาดไทยดำเนินการตามโครงการพระราชดำริ เป็นตัวแทนของสภากาชาดไทยในจังหวัด ตามที่สภากาชาดไทยมอบส่งเสริมและเผยแพร่อุดมการณ์และหลักการกาชาดสำหรับในปีที่ผ่านมาเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ ได้จัดกิจกรรมจำหน่ายสลากกาชาดการกุศลในงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์ซึ่งงานจะเริ่มขึ้นในวันแรม 5 ค่ำเดือน 11 ของทุกปี และในปี 2564 เกิดการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 ในจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งปัจจุบันมีผู้ติดเชื้อเบาบางลง แต่เพื่อเป็นการควบคุมป้องกันไม่ให้การเกิดแพร่ระบาดของเชื้อที่อาจจะเกิดขึ้น จากการรวมตัวของประชาชน คณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดสมุทรปราการ ได้มีมติงดจัดงานสมโภชงานนมัสการองค์พระสมุทรเจดีย์เหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการจึงไม่ได้จัดจำหน่ายสลากกาชาดการกุศล เพื่อหารายได้ในงบประมาณประจำปี 2565 เพื่อให้การดำเนินงานภารกิจต่างๆของเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ ที่ได้รับมอบหมายบรรลุวัตถุประสงค์จึงได้จัดกิจกรรมวันรวมน้ำใจให้กาชาดโดยขอรับบริจาคเงินเพื่อจัดทำเป็นงบประมาณประจำปี 2564 ในวันนี้ขึ้น ทั้งนี้ขอเชิญส่วนข้าราชการห้างร้าน บริษัททุกแห่ง ร่วมบริจาคเงินเพื่อสนับสนุนกิจกรรมสาธารณประโยชน์ของเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ โดยสามารถติดต่อบริจาคได้ที่สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดสมุทรปราการ หมายเลขโทรศัพท์ 023950089 ในวันเวลาราชการ โดยผู้บริจาคเงินสามารถนำใบเสร็จรับเงินไปลดหย่อนภาษีได้ ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด